ตอนนี้ไปก็ขอทุกท่านดับไฟขนาดนช่ไหมได้ฟังคำแนะนำเสด็จน้อยการเีินรปกรรมฐานของทุกท่านได้ขอให้ทุกคนรวบรวมกำลังใจคำว่าสมาธิจิตจะหมายความว่าตั้งใจอยู่เฉพาะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะอสมาธินี้ก็เราตั้งใจนะ เวลานี้เราตั้งใจไปไหนกันก็เจริญสือเจริญสมาธิเขาตั้งใจไปพระนิพพานฉะนั้นในเวลานี้พวกเราทั้งหมดก็ใช้สร้างความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความเกิดนี่มันเป็นทุกข์ทุกข์เ็ความหิวความกระหายความหนาวความร้อน การป่วยไข้สบายกระทุกกระทั่งกาวาจาที่ไม่ชอบใจมีความแก่แล้วก็มีความตายเป็นอดีตเป็นนั้นว่าชีวิตที่ร่างกายของเรานี้ไม่มีความหมายไม่มีการทรงทนไม่มีการทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีแต่ความเหนื่อยความยากความทุกข์ความลำบาก จุดที่พ้นจากความลำบากนั่นก็คือวันิพานนี่เราจะไปวันิพานกันไดอย่างไงการนี้ปันิพานได้คนหนึ่งก็มีเมตตาจิตคิดสงเคราะห์พุกคนและสัตว์ทั้งโลกมันจะมีเงินหรือไม่มีก็ช่างใจเราคิดว่าเราเป็นมิรกับคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าเห็นเขาลำบากถ้าไมา่เกินความสามารถของเราที่จะช่วยได้เราพร้อมใจช่วยทำจิตให้ามันเป็นสุขในวยฐานะความเป็นมิตรวันหนึ่งวันหนึ่งเราไมา่คิดจะเป็นศัตรูกับใครถ้าใครเขา,าจะไปอิยากจะประกาศเป็นศัตรูนั่นมันเป็นเรื่องของเขาเพราะอารมณ์่อยาาจะโกรธจะเพี้ยนมาดจะพิฆาตเก่งฆ่าคนอื่นมันเป็นอารมณ์ของความทุกข์ เป็นความเดือดร้อนเราไม่ต้องการรายการที 2, สร่สององค์สมเด็จพระพิตธมารทรงแนะนำให้บริจาคทรัพย์เพื่อคุณคนและสัตว์ที่มีความทุกข์ตามกำลังที่เราจะพืงให้ได้ด้วยความเต็มใจใรายการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงแนะนำว่าทุกคนจงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศีลห้า แต่ว่าถ้าใครรักษาสินปแปดได้ต่อเร็วเขาสินแปดเป็นสินของพระมจันเป็นสิ่ของรขาระานาคามีแต่ท่านนี้ก็ถ้าท่าฟูฝึกใหม่ก็ยังไม่ถือว่าจําเป็นในเมื่อจิตใจเขาถึงระอนาคามีจริงๆใจมันก็รักษาสินแปดเองเป็นปกติ <c oughs> ในอันดับแรกคลใอยตรงสินห้าให้บริสุทธิ์เรื่องสี่นี้มีความสําคัญมาก ถ้าศีลไม่บริสุทธ <ination noises> ิ Look, ์จิตมันก็ไม่บริสุทธิ์เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วต่อที่นี้ไปก็ตั้งใจวันนี้เราสมาทานทางศีลแล้ววันนี้เราสมาทานศีลแปดเป็นศีลพุทมรรจันร์จัดว่าเป็นศีลสูงสุดของคันวาแล้วก็หน่ายของพุทธศีลพุทมรรจันทร์นี่แหละจะทําจิตใจของบรรดาพุทธทนพุทธบริษัททั้งหลายให้ใสสะอาด สามารถจะยกจิตออกจากกายไปสุ่ภพต่างๆได้แต่คอยถือว่าเวลาสมาทานศินให้ตั้งใจสมาทานด้วยความจริงใจแต่ว่าเพียงสักต่ว่าว่าตามไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เมื่อตัวเปล่าเวลานี้เราถือว่าเราสมาทานสินแปดเราจะทรงสินแปดให้บริสุทธิ์ตามการเวลาที่เรากำหนดไว้ ถ้าจะกําหนดกันตลอดชีวิตไม่ได้ก็ยังไม่ใช่พระอนาคามีปกติก็รักษาสิห้าต่อน,นีไปอากาลังที่เราสามารถจะเคลื่อนไปได้นั่นก็คือการกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้พยายามรู้ลมให้ใจเขา้าแล้วก็รู้ลมให้ใจออกเวลาให้ใจเขา้าสั้นไละยาวออกสั้นไละยาวก็รู้ในจุดหนึ่ง แล้วขณนนะที่รู้ลงไม่ใจเข้าย่าใจให้ใจออกให้ใช้คำภาวนาว่านละมะพาทะคำภา,าวนานี้รู้สึกว่าจามากไปหน่อยหนึ่งแต่ก็เรื่องของอภิญญาสมบ,บัติเาหลีกเลี่ยงไม่ได้เวลานีพ้พวกเราทั้งหมดฝึกกัิญญาเป็นแบบฉบับกรรมฐานที่มีความสำคัญที่สดุดในพระพุทธศาสนาะ ในพระพุทธศาสนาท่านถือว่าท่านผู้ใดเป็นผู้ทรงอภินญาท่านผู้นั้นเป็นบุคคลเป็นพระผู้มีความสําคัญถ้าเป็นพระถ้าเป็นราววาสก็ถือว่าท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จสัสมาสมุทธเจ้าที่มีความสําคัญที่สุดเพราะอภิญิาเานี่สามารถเห็นนรกเสร็อสุรกายสติสัญญาเราต้องเที่ยวไปได้เทวดาภูมิแมแต่นิคานเราก็ไปได้ และยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าอารมณ์จิตของบุคคลใดว่าใครพูดไว้ที่ไหนว่าอย่างไงคิดว่าอย่างไรเราก็รู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถ้าว่าจิตใจเราเข้าถึงอารมณ์ก็ปัญญาจริงๆไม่มีอะไรที่ใช้คําว่าไม่รู้ก็ญานี่แปลว่ารู้อาภิษขารนไว้ยิ่งอาภิญญาแปลว่ามีความรู้และมีความสามารถในการรู้ยิ่งกว่าอารมณ์ของบุคคลธรรมดา บูคนธรรมดาจะมีความรู้เสมอไม่ได้แต่น็นว่าเรื่องผีเนี่ยเขาคุยเขาพูดกันมาตั้งแต่ไม่รู้กลับไหนบ้างก็ยังมีคนเถียงกันผีมีหรือไม่มีเทวดามีหรือไม่มีโรมีหรือไม่มีถ้าเราว่านั่งเถียงกันโดยไม่ฝึกปัญญาสกิิโกรชิดมันก็ไม่รู้นี่เราจะรู้ผีหรือรู้เทวดารู้ผมได้เพราะอาศัยปัญญาเป็นเรื่องสำคัญ,ญ อาภิญญาที่เราจะได้นั้นก็สายสมาธิจิตอันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือตั้งจิตขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนดีพระอริยสาวกทั้งหมดคนดีเทวดารูปมที่เป็นพระอริยเจ้าคนดี ขอท่านทั้งหมดนี้จงช่วยกำลังใจให้ข้าไปเจ้านี้สามารถยกอธิษมานกายคือจิตก็ได้ความจริงมันไม่ใช่จิตมันเป็นตัวยกจิตภายในจิตทีงข้าไปเจ้าไปสู่สวรรค์สุขชมสนิพานหรือไปเที่ยวในสนรกในแดนเปิดแดนสุรกายตามความปรารถนา ขอบรมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอาิัยเทวกรรยหลายตัวได้เข้าไปเจ้าไปได้ตามความประสงค์ตั้งใจตามนี้แล้วต่อไปขอทุกท่านก็ตสร้างใจภาวนาแต่ว่าเวลาภาวนาในจงทิ้งอารมณ์เดิมใช่ไหมเวลาภาวนาี่อย่าไปนั่งม่คุยอยากจะไปนิพพานอยากจะไปพรหมอยากจะไปสวรรค์อยากจะไปนรกที่ตอนนี้ต้องทิ้งเสีย ตั้งใจไว้ก่อนแล้วก็เริ่มภาวนาเวลาภาวนาให้จิตมันอยู่กับคำภาวนาเฉย,ยๆรู้ลมให้ใจเข้าย้ายออกรู้คำาานะาภาวนาวันละมาปะทะคำภาวนากับลมให้ใจเข้าใ้อย,ายออกอย่าให้มันขัดกันปล่อยอารมณ์ตามสบายๆอย่าให้มันเหนื่อยถ้ารากช้าเกินไปไมันก็เหนื่อย เร่งมากเกินไปเป็นคนเหนื่อยเห็นว่าจังหวะไหนมันไม่เหมาะแล้วก็เปลี่ยนจังหวะสปใหม่ให้รู้ลมให้ใจเข้าใจออกตาแบบสบ,สบายๆตอนนี้ไม่ต้องการรู้ไม่ต้องเกี่ยวกันเห็นอะไรทั้งหมดเพราะว่าการรู้ลมให้ใจเข้าและใจออกรู้คำภาวนาเป็นการรวบรวมกําลังใจที่เป็นสมาธิให้เกิดอภิญญาขึ้นมาในใจ แม้กำลังที่กำลังสมาธิมีความมั่นคงแล้วกำลังเข้าพิญญาก็ปรากฏขันจิตตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของครูโู้สอนจะเข้าไปหาลูกศิษย์เข้าไปซักถามนะไม่ถามเนะพ่่ะไล่ให้จนถามดูแล้วก็แนะนำให้เวลาที่ครูแนะนำยังไง พอบรรดาผู้รับพูดใช้ใจเชื่อตามไปตามคำรับพูดวาจาพูดท,ท,ทันทีเช่นครูแนะนำว่าขันห้านี่มันสกกบดกใช่ไหมเราก็เอาความจริงก็มาพูดไอ้ขนันห้าือร่างกายของเรานี่ขันในมันมีน้เำเลือดทำเหลืองน้ำหนองจาระประสัาสสาวะมันจะมีอะไรสะอาดแม้แต่ข้างนอกผิวกายก็ต้องชำระล้างกันทุกวันแสดงว่ามันสุกบรกแล้วก็รับรองว่าใช่ และใจก็ยอมรับนัถือวร่างกายเราคน,นดีร่างกายคนอื่นคนดีก็เต็มไปด้วยความสุขปุญกก็ของอีก,กอง,ง่ายๆแล้วถามว่าร่างกายมันไม่เที่ยงใช่ไหมแล้วก็ต้องน่าดูสิถ้ามันเที่ยงจริงๆออกมาจากท้องแม่แล้วมันก็ต้องไม่โตนี่มันไม่เที่ยงมันโตขึ้นมาทุกวันทุกวันลมสาวเต็มที่แล้วก็แก่ลงไปก็ทำให้เราดู ถ้ามร่างกายแหวนตาคือพังสลายไปในที่สุดใช่ไหมแล้วก็ยอมรับก,ก็เป็นความจริงตอนนั้นจิตให้ตัดสินตามความเป็นจริงทุกอย่างถ้าจิตยอมรับก็คือตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันสกปรกร่างกายไม่เที่ยงมันมันเดินเข้าไปหาความเสื่อมทุกวันถ้าร่างกายของเรามีความทุกข์ในที่สุดมันก็พังแหวนอตา ด้าน,นการมีร่างกายเป็นของไม่ดีถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างเทวด,ดาแลอผมท่านดีทาไมปวดทาไมเมื่อยทาไม่แก่ทาไมเท่าถ้าไม่มีโรคทำไม,มคมไม่มีความหิวก็คือความกระหายมีแต่ความสมบายีก็ดีไม่จริงดีไม่นานหมดผลวาสนาบ่ามีเก็กลับมาเกิดเป็นคนใหม่ ถ้าจะดีจริงๆนั่นก็คือิพพานเราตั้งใจเฉพาะพรนิพพานมีบรนิพพานเป็นอารมณ์เวลารูซักซ้อนถามและจิตใจเราให้น้อมตามไปหาความเป็นจริงถ้าอารมณ์ของเราตัดไม่ออกแล้วปัญญาก็ดึงใจเราออกไม่ได้ถ้าเราตัดได้ว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายโลกนี้ไม่มีความหมายที่ว่าโลกและภพโลกไม่มีความหมาย ไม่เป็นใดต้งองความสินส้นทุกเดือนสิ้นทุกมีจุดเดียวคือความคือพวนิพานเราต้องการว่าถ้าตายเวลานี้แล้าตายเมื่อไดก็ตามขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นมนุษย์กายกายเกิดเป็นเทวดาและผมไม่มีสําหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือวันิพันธ์ถ้ารมติดขั้นท่านตั้งมั่นอยู่อย่างนี้นะเอาท่านแต่วัติไปเป็นไ ถ้าต่อไปก็ภาวนาวันละมาว่ทะนึกในใจเนี่ยมันจะเอาปากมาว่าแล้วก็ไม่ต้องเร่งให้มันเร็วไม่ต้องไม่ต้องไม่เร่งต้องดึงให้มันชาบปล่อยตามส,สบายรู้ลมให้ใจตามสบายภาวนาตามสบายครู่หนึ่งได้โอกาสว่างสักทีสักทีแล้วหลังจากนั้นได้พระคนดีญาติโยงที่ได้แล้วคนดีผู้ได้แล้ว เอาไปสอบสวนถ้าเขาถามว่ายังไงมีความรู้ยังไงตอบอย่างนั้นเราไม่เห็นจะใช้ลูกตาลูกตาไม่มีอภิญญาไม่มีลูกตาอภิญญาออกไปในกายวิิีถ้าถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ารูแต่เจ้าอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าถ้าเราความรู้สึกสัมผัสถ้าความรู้สึกมันบอกก็นยังไงตอบเลย อย่าไปนั่งเอื้องสงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่แต่แบบนี้แล้วก็เสร็จถ้าสงสัยมีอยู่อะไรไม่มีถามได้พิยาให้สมาธิเป็นแล้วมื่อเขาถามว่าเขียวแดงคนข้างเมืคนแดงแต่จิตเราบอกเขียวเราก็เขียวเขาจะดำเขาจะขาวจางขางเราเขียวก็เขียวถ้าถามว่าเห็นะจุลามันนี้ไหมความรู้สึกว่าพระจุลามณนรี้ร่ามเป็นยังไงแต่จิตมันบอกแบบนั้นตอบไปเลยจิตนเป็นจิต แล้วก็ถ้ามีความกล้าอย่างนี้คืนนี้คืนเดียวผู้ฝึกใหม่ก็สามารถไปได้ถึงผลิพพาน์ถ้าตอนนี้ไปขา,ไปามรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำวงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจเข้าใจออกใช้คำวนาวนาะมปะทะเจิงกว่าจะู่งเวลาที่ครูผู้สอนจะเข้าไปสักสักถามท่านตอนนี้ไปขอมรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ต้องใจฟังคำแนะนำเล็กน้อยเจียนี้ขนาดับทุกคนนะก่อนที่จะเจริญเมตกรรมฐานก็ฟังระยะเวลาเขาสนิทหนึ่งแต่การจเจริญเมตกรรมฐานแบบนี้เป็นการจเจริญเระกรรมฐานสองแบบควบก,กันคือวิชาสามราชปัญญาเกี่การปฏิบัติจึงแปลกจากวิธีที่เคยปฏิบัติมาในครั้งก่อน ตอนนี้ก็เพราะว่าการเจริญวิจกันฝึกวิชาสามก็ดีอภิญญาก็ดีเป็นของยากแต่อาศัยพระมหาคุณนาดีคุณทรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียทรงมีพระเมตตาสอนไว้ในมิสุขิมัสยังได้พยายามเอาข้อนั้นสองแม่การเข้ามาผสมประส,สายกันโดยใช้วิสมาธิสัมม ขึ้นด้วยกำลังของสมาธิต่ำแล้วก็ไปจบด้วยสมาธิสูงรู้สึกว่ามีผลดีสำหรับนะักปฏิบัติเพื่อปฏิบัติได้ง่ายเหมนมีรถมานะต่าว่าไว่นึ่แต่เราขึ้นมาขึ้นมาได้ในะก่อนที่จะปฏิบัติอย่างอื่นก็คอยตั้งใจฟังคำนี้ซสก่อน อันดับแรกเราจะต้องพูพื้นฐานจิตของเราไอ้พื้นฐานจิตเนี่ยมันก็เหมือนกับการจเจริญกรรมาฐานก็เหมือนกับปลูกบ้านถ้าพื้นมันไม่เรียบมันก็ไม่สามารถจะทรงตัวได้ถ้าพื้นมันเรียบดีก็สามารถจะทรงตัวได้จะปลูกบ้านปลูกช่างจะวางอะไรมันก็อยู่ดีข้อนี้มีประมาณฉันใด เมื่อการเจริญเป็นกรรมฐานก็เหมือนกันต้องมีพื้นฐายคองใจเพื่อนฐานคองใจที่มีความสําคัญระดับแรกก็คือศีลถ้าไม่ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์โอกาสที่ท่านจะได้ฌานสมาบัติในการเจริญเป็นกรรมฐานย่อมไม่มีสำํำคัญราะว่าสมาธิจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยศีลเป็นกฎสำคัญ แต่วันนี้ให้สมาทานสิ้นแปดไปท,ที่บ้านท่านไม่จำเป็นใช้สิ้นห้าก็ได้ไม่มีเกณฑ์ังคับที่ให้สมาทานสิ้นแปดก็เพราะว่าคนที่พักอยู่ที่วัดนี่ส่วนใหญ่รักษาสิ้นแปดจึงให้สมาทานสิ้นแปดสิ้นที่มีความสำคัญที่สุดตลอดท่ายก,ก็สิ้นห้าสิ้นห้านี่แต่ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งรักษากันเฉพาะเวลา ที่จะเจริญกรรมฐานจะต้องรักษาเป็นปกติให้จิตมันบริสุทธิ์นี่เป็นการที่หนึ่งรการที่สองขณะที่ภาวนาอยู่หรือว่าพิจารณาอยู่ต้องตัดกังวลความห่วงใยให้หมดแม้แต่ชีวิตให้คิดว่าเวลานี้เราเป็นตัวคนเดียวไม่มีใคร ก็ลองนึกถึงความจริงว่าเวลาที่่านกำลังนั่งอยู่เนี่ยท่านนั่งกับใ,ใครคู่รักก็ทถ้ามานั่งอยู่เปล่าสามมีปัญญามานั่งร่วงกันเปล่ามีลูกมีหลานเนี่ปล่ามันก็ไม่มีเวลาจริงๆค,ค,คือเราคนเดียวคำว่าทีว่าเราคนเดียวหมายความชีวิตนี้มาทุกสิ่งทุกอย่างมันเรื่องของเราคนเดียว ถ้าเราจะป่วยเราก็ป่วยคนเดียวคนที่รักแสนรักพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ได้มานั่งป่วยด้วยจริงเขามีจิตเมตตาเขาสาพยาบาลให้แต่เขาไม่ได้ป่วยกับเราเราต้องนั่งป่วยคนเดียวถึงคราวที่มันจะแก่เราก็แก่คนเดียวยามหนาวเกิดขึ้นยามร้อนเกิดขึ้นความหิวความกรหายเกิดขึ้นความก้มใจเกิดขึ้นเราก็เป็นคนเดียว เมื่อเวลาจะตายจริงๆเราก็ตายคนเดียวเคยเห็นไหมว่ามีใครเขาเป็นเพื่อนสองครองช่วยกันตายมีไหมไม่มีรักกันไปจะกินกินแต่เวลาจะตายให้ตายคนเดียว <c oughs> นี่เปลว่าเราคิดถึงเวลานี้ว่าเรามีคนมีเป็นตัวบุคคลคนเดียวเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเราไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินต่างๆอะไรมันจะเป็นยังไงเวลานี้เราก็ช่วยเหลือไม่ได้ ฉะนั้นดีในตัดความห่วงใย,ยอย่างอื่นไปหมดกําหนดจิตเฉพาะหลักสูตรที่เขาสอนเขาให้ทํายังไงตั้งใจเฉพาะอย่างนั้นนี่เป็นจุดหนึ่งในการที่จะเจริญเป็นกรรมฐานให้มีผลตามที่ตามความต้องการคือตามพระพุทธระสงาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคณะกรรการที่สามเป็นหนึ่งแตกกังวลหนึ่งเป็นสอง ราก,การที่สามขอทุกท่านจงตัดนิวรนเทมหมดไอ้นิวนนรนีแปลว่าคุณในชาติเครื่องกั้นความดีเมื่อคืนนี้มีโยมผู้หญิงมาถามโยมหนึ่งถามว่าไอ้ภาพที่เห็นมาเนี่ยมันจริงนะือไม่จริงตัวนี้นะตัวพนะังเขาเรียกว่านิวรนนินวรนคือคุณในชาติสร้างความช่วยเกิดจกิตมีห้าอย่างเรื่องหนึ่งกามฉันทะ พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกิ่นหอมนตร่อยสัมผัสระหว่างเพศอาการอย่างนี้จงอย่ามีในจิตในขณะที่เราจเจริญตระกรรมฐานราการดินสองโทสะความโกรธความพยาบาทเราจะโกรธใครเราจะปพยาัาิกับใครคิดจองล่างจองพานใครเราตามเวลานี้เรายกประโยชน์ให้ไปเลิก จัดแฟ่พยายานให้อภัยแต่บุคคลวันนั้นทิวเราเลิกเราให้อภัยกับท่น <c oughs> นานเยดได้จะว่ามาในการก่อนเพียงใดก็ตามไม่มีประโยชน์สําหรับเราเราไม่ถือโทษโสษท่นนานสายวัสามความง่วงเราเข้านอนอย่าให้เกิดมีแกจิตในขณะที่จเจริญพระกรรมฐานแล้วก็บราการดีสี อารมณ์ฟุ้งซ่านในลำคาญคำว่าฟุ้งซ่านนี่ต้องตรัดเขาสอนสอนให้ภาวนาว่าอย่างไรแล้วพิจรารณาว่าอย่างไรทำเฉพาะจุดนั้นทำเฉพาะจุดนั้นก็หมายความเขาสังให้สอนภาวนาว่านามวาาัตทะเราก็นามวาาัตทะตั้งตรงนึกอย่างนั้พี่สาวาสาวเด็กสาว สอนให้ภาวนาว่านามาปะทภะแล้วก็นามบัติะสอนให้ภาวนพิจารณาลมไม่ใจเข้าออกก็พิจารณาลมไม่ใจเข้าหัวใจออกคือเราทิ้งความกังวลอื่นให้หมดอย่าจิตไปคิดอย่างอื่นได้ความจริงในจิตมันต้องคิดมันห้ามไม่ได้ภาวนาไปเดี๋ยวหนึ่งแล้วพิจารณาไปก็เดี๋ยวหนึ่งมันก็ต้องไปถ้าไปแล้วเรานึกขึ้นมาได้ก็ต้องดึงกลับมาใหม่เป็นนั้นว่า เราว่าแ้มสลับกันไปสลับกันมานี่ข้อที่ห้าวิจิตช้าความสงสัยสงสัยในผลเห่งการปฏิบัติอันนี้เขาเขาจะมีในจิตก็ <c oughs> จะลืมว่าผลปฏิบัติอันนี้ขณะที่จิตเป็นสมาธิย่อมตัดกังวลทั้งหมดไปแล้วแล้วตดที่วอนหมดเราตัดอปาทานเพืากำลังของสมาธิ เมื่อรมมันตัดทั้งหมดอย่างนี้ภาพที่ปรากฏด้วสิ่งที่เห็นมันต้องเป็นจริงอย่างญาติโยมเมื่อคืนนี้มาถามว่าภาพเห็นจริงหรือไม่จริงนั่นแหละตัวนั้นน่ะตัววิจิติชานี้เป็นะนั้นว่านิวรณ์ภาพรีกายขณะที่เราเจริญสมาธิจิตแยกไม่เกิดขึ้นเราจะรักลูกสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระวังเพศอะไราก็าตามแต่ว่าเวลาที่เราทำสมาธิหยุด ภาะโครชียวเราจะโกรธเราจะพยายามจองร้านจองผันไข่ใครก็ทําร้ายไปเมาอไรก็ตามตอนนี้หยันโซคชายแตัดความง่วงเหงาห้องนอนตัดอารมณ์สร้างเพื่ออารมณ์อย่างอื่นนอกจากคําภาวนาและพิจารณาถ้าบังเอิญมันแลกเข้ามาพอร,รู้ตัวก็ดึงกลับมาใหม่เขาดึงคำภาวนาเวลาพิจารณาเข้ามาใหม่ และเนการนี้ห้าไม่สงสัยผลที่เกิดกับจิตนี่เป็นจุดจุดหนึ่งแล้วก็เป็นจุดสำคัญในการเจริญสตธรรมฐานถ้ารมห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งมีในจิตของท่านวันนั้นจิตของท่านจะเป็นสมาธิไม่ได้แล้วก็ข้อต่อไป วิธีฝึกแบบนี้เป็นวิธีพิเศษนอกจากที่เราเคยปฏิบัติกันมาเพราะนำอวิชชาสามกับปัญญามารวมกันใช้อย,ยาณน,นิดใช้จิตเพื่งแค่อุปจารสมาธิเป็นเบื้องต้น,นฉะนั้นอารมณ์สัมผัสที่บรรดาท่านหลายจจเพิ่งรู้แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะมีบางคนก็เห็นได้ชัดเกนจนแจ่มใสขณะที่จิตเคลื่อนไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรสงสัยบางท่านก็มีกำลังจิตอ่อนเพราะว่าคนที่นั่งอยู่นี่ยังมีวุณวสนาบารมีไม่เสมอกันมีกำลังจิตมีความเข้มข้นของจิตไม่เสมอกันคนที่มีความเข้มข้นของจิตดีทรงสารมณ์จิตได้ดีอันนี้เวลาจะเห็นก็จําใสทันทีไม่ใช่ภาพสัมผัส เป็นภาพที่มีอารมณ์จิตเห็นจะหรือว่าการเห็นนี่ไม่ได้ใช้ลูกตาเห็นเพราะว่าเราหลับตาเซะแล้วแล้วมันใช้ตาเราใช้รมณ์ของจิตนี่สำหรับท่านที่มีกําลังสมาธิอ่อนท่านที่มีกําลังสมาธิอ่อนอันนี้จะต้องใช้รมณ์สัมผัสก็ต้องเอาคําว่าทิฏฐิกุญานมาใช้ คำคำว่าทิพย์ักญยานแปลว่ามีความรู้คล้ายตาทิพย์ทิพย์จักรยานไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์มีความรู้สึกเหมือนคล้ายตาทิพย์เหมือนกับบรรดาท่านหลายที่มาจากบ้านเวลานี้มานั่งอยู่ที่นี่ถ้านท่านยวหวนนึกถึงบ้านาอะไรบ้างรูปร่างบ้านของท่านเป็นยังไง มีส <flaws in> <language> fiz so, like ีอะไรอะไรวางไว้ท so, ี่ไหนท่านจะมีความรู้สึกเลึกรู้ได้หมดแมื่เห็นดังแสงสีเสร็จก็ไม่จะเห็นในโลกตารู้ในกำลังของจิตข้อนี้มีมาชั้นใดที่อยู่คนยายก็มีสภาพเช่นเดียวกันนี่ในเบื้องต้นจะมีความรู้สึกทายจิตว่ามันขาวไม่เขียวมันแดงมีความรู้สึกเฉยเฉยไม่ช่เห็นจริงๆ แล้วว่าถ้ากําลังฌา,านในวิปัสสนาญางนั้นมีความเข้มข้นจิตเป็นฌานขั้นสูงตั้งแต่ทุติยฌานเป็นต้นไปก็จะเริ่มเห็นเป็นภาพจริงๆขึ้นมาจะเรียนร่างถ้าจิตต้นท่านเข้าถึงฌานที่สี่มีวิปัสสนาญ,ญ,ญาณดีโดอารม์ได้การเห็นทั้งหมดจะมีสภาพแจ่มใสดีกว่าแสงสว่างที่เรานั่งในศาลาเวลานี้นี่ขอได้โปรดทราบไว้เลยนะ พอเวลาที่ครูผู้สอนเข้าไปซักซ้อมหรือว่าเักไปซักนำเขาให้เขาได้โปรดทราบให้ทีความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญเขาถามว่ามีความรู้สึกหรือว,ว่าเห็นอะไรมาอยู่ใกล้ๆบ้างไหมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่งตัวยังไงเราตอบตามความรู้สึกแรกหรือว่าอย่าไปม,มีความรู้สึกหลังเขาก็ถามถามว่าสีอะไรนะ ความรู้สึกมันบอกสีแดงก็ตอบแดงทันทีความรู้สึกมันเขียวแล้วก็เขียวทันทีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์แรกแวรอารมณ์เป็นทิพแท้ถ้าเราคิดว่าแน่หรือไม่แน่ถ้าตัวแน่หรือไม่แน่กรรมานีโตัวสงสัยที่บอกไปแล้วว่ามันจะทำลายความดีฉะนั้นขอมรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโปรดจำไปด้วยถ้าต่ตอที่นี่ไปขอทุกท่านโปรดตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมไม่ใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาลืมบอกคำภาวนาไปคำภาวนานี่ใช้คำภาวนาวัานะมะพาทะนะใช้ควบคู่กับลมหายใจเข้าออกไหลใจเข้านึก,กนนะับมะาหลาใจออกนึกพ,พะทะหรือว่าจะว่ายังไงมันคล่องตัวดีมันไม่ขัดกับอารมณ์ก็ใช้ได้ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมไม่ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัติยาใสจงกว่าจะถึงบาวาระที่ครูพูดแนะเข้าไปสอบสวนหรือสอบถามแนะนำกับท่าน